ออกมาคุกขี้ดินเหรอคะ ฮะ ออกมาคุกขี้ดินเหรอ ฮะ มายังไง ออกมาคุกขี้ดินเหรอ มาเล่นกับดินเหรอคะ อาย แล้วยังไงอะ เล่นดินเสร็จแล้วก็ไปนอนบนที่นอนแม่ แม่ทำความสะอาด ให้แม่กวาด เล่นคนเดียว เล่นขี้ดินคนเดียว ไม่มีใครเขาเล่นแบบหนูหรอกลูก บ้านเรามีแต่เด็กสะอาด พี่ๆเขาไม่เล่นแบบนี้ พี่ๆเขาไม่มานอนคุกขี้ดินแบบนี้ลูก ขี้ดินอะไรแบบนี้พี่เขาไม่มานอนหรอก เนี่ยดู ดูขาเราสินั่นน่ะ เอ้ยชโปะ ไอ้โชกปรก โชโปะมากเลยอ่ะ น้ำเมินแม่ แม่พูดด้วยทำเมิน ไม่รู้หรอกว่ามันสกปรกใช่ไหม อ่า สกปรก เอ้